นนคูนจังหวัดศรีสะเกษ หัวหน้าคณะผู้จัดการ
นะครับพญาผึ้งระยะหลังก็สดเหลือเกินนะครับอาวุธก็ถือว่าหนักแรงทั้งหมัดทั้งศอกนะครับโอ้โหขยับเข้าไปแคนชัยนั้น เปิดเกมเลยนะครับเดินขยับเข้าหามีแข้งมีหมัดเหมือนกัน
พันอาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์
กรณีนักชกเกิดแผลแตกครับอุ้ยแอนตาซินก็จนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่อง สกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมี
ไม่ใช่แดนนะแดนชายยนต์ธุรกิจตัวนั้นนี่รุ่นใหญ่จอมปัตตภีนะครับแชมป์มวยรอบ ชนะอดุลต่อยกับอดิศักดิ์อะไรพวกนี้เนี่ยนั่นแหละแดนชายยนต์ธุรกิจแต่วันนี้
เนี่ยถ้าจับจังหวะกันได้มันจะมันแบบนี้ครับ
ดูว่าแคนชัยนั้นขยับเข้าไปนะครับมีแข้งซ้ายไปก่อนมาดูวงในโอ้โหจับและบิดเหลือได้นะครับดูจากหลายๆไฟที่ผ่านมานะครับของพญาผึ้งแล้วก็เป็นมวยที่กล้าออกอาวุธ
ชีพครับโทร 028008000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท CP Magic
เบียดเข้าไปซ้ายโอ้ออกได้สวยเหมือนกันนะครับแคนชัยเม็ดนี้พยายามจะปล้ำในมาโดนลูกขวางเอาไว้ก่อนครับ
มานี่นะครับต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยนะนี่หลักๆของเราเลยนะครับในนามของ CP ฟันมา เอาต่อยไป ไฟแดงพญาผึ้งน้ำเงินแคนชัย ไม่รู้ละแต่เข็มละ500อย่างอัตซินด้วย นี่แหละชอบแบบไหนอย่างไรในทีมเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับจัดให้เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชด้วยอีกท่านหนึ่ง
หลุดมาแต่ว่าในมัด ยกไปเสียบโอ้คนละเข่าคนละเข่า โอ้โหดูครับมานี่ครับนักชกเก่งของศรีสะเกษโคจรมาเจอกันมันแบบนี้เองมันแบบนี้เองแดงพญาผึ้งน้ำเงินแคนชัย
ดูว่าแคนชัยเริ่มจะขยับไปชกในเกมตั้งรับขยับเข้ามาดูกันที่วงในนะครับไล่แขนกันอยู่ตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่นะครับ ดูว่า
เข้มโดนจนหยดสุดท้ายบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ
ผ่านมา3ยกนี่ถือว่าสู้กันเร้าใจเลยนะครับมวยคู่นี้เอาละครับยกนี้ออกมาเปิดเกมบ้างนะครับพญาผึ้ง พยายามจะออกแข้งขวามาดูว่าแขนชัยเองก็ชกในเกมตั้งรับบ้างซ้ายโอ้ซ้ายนี่หลุดหลวมออกไม่ได้ตลอดนะครับเอาละครับพญาผึ้งก็ออกมาออกขวาได้สวยๆแล้วครับยกนี้เกมนี้ยังบีบหัวใจเลยนะครับตั้งแต่คู่แรกแล้วนะครับวันนี้นี่มวยชกกันสนุกเหลือเกินครับ
แม่ขวาของพญาผึ้งน้ำเงินแขนโอ้โหขวาสวยเอาจับมาซ้ายไป พญาผึ้งแดงน้ำเงินแคนชัยเอาขวาหลุดเหรอเอาซ้ายสวนของแคนชัยเอาขวาไล่เตะเอาซ้ายของพญาโอ้โหแคนชัยอีก พญาผึ้งโยกมาเอาขวาได้ สืบเตะต้องสืบเตะไฟหนึ่งไฟเอาขวาไปพญาผึ้ง มาแคนชัยซ้ายมาขวาไปติดพญาผึ้งมันต้องอย่าเอาขวาเอาซ้ายไปแคนเอาซ้ายมาต่อยไปพญาต่อยไปพญาผึ้ง
พยายามจะเล่นจะเบียดนี่นะครับโดนฮุกขวาอีกแล้วครับ
เอาแม่จัดแบบนี้อย่างไรเนี่ยแฟนฮือฮาต้นยกกลางยกปลายยกตลอดนี่เลยครับนี่แหละมาลุ้นกันปลายยกสี่ไฟแดงพญาผึ้งน้ำเงินแคนชัยพญาผึ้งบุกแล้วบุกเอาขวาไล่ไปซ้ายมาแคนชัยต่อยมาพญาผึ้งปล้ำไปเอาเด้งมา พญาผึ้งแม่แคนชัยเข้าล็อกไว้พญาผึ้งเตะ
อย่าประมาทชนะแล้วนะมืออย่าตกดูครับมาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับเดินต่อยหมัดยังได้ลุ้นได้เชียร์เลยครับโดนเหมือนกันนะครับแคนชัยไม่ใช่ไม่โดนเอาพญาผึ้งโอ้โหฮุกซ้ายแล้วก็ต่อยขวามีศอกสลับด้วยครับ
โอ้โหบุกกันนำเลยอ่ะพญาผึ้งเปิดฉากมาโจมตีก่อนเลยแดงน้ำเงินแคนชัยต้องรับให้อยู่รับดีๆเอาต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยหน้ามายังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้าเอาล็อกโอ้ยฟันปักษาแหวกมาโอ้โหตีด้วยอย่าเหมานะเหมายกไม่ได้นะครับเหมายกอะไรก็เกิดได้นะครับนี่แหละทุกยูนี่ให้ท่านได้ชมมันๆอย่างนี้เอาต่อยลำตัวซ้ายมาน้ำเงินแคนชัยอย่าเพิ่งบุกนะ บุกต่อยลำตัวอย่าจุกนะอย่าจุกนะเอาฟันมาพญาผึ้ง ต่อยเอาแคนชัยซ้ายมาซ้ายมาหมัดไปซ้ายมาซ้ายมา เอาฟันมาพญาผึ้งโอ้โห จัดแบบไหนอย่างนี้นะครับโอ้โหทีมเพชรดีๆนี่กันนำมวยต่อยมันอย่างนี้
อ้าวนี่ครับติดเข้าไปพญาผึ้งมาเจ้าของสีเสื้อนายกตัวท่าผานายกตัวท่าผาบอกมาอาชีพเพียบอาชีพเพียบพญาผึ้งมาพญาผึ้งต้องต่อยต้องต่อยโอ้แต่ว่าดูแคนชัยมาแกก็นิ่งคอยถีบมาออกซ้ายทีขวาทีครับแต่ว่าพญาผึ้งเวลามันอีกนาทีครึ่งอีกนาทีครึ่งครับ
เรียกว่าไม่มียอมนะครับยังได้ลุ้นตลอดนะครับพยายามจะเดินต่อยหมัดฟันศอก แคนชัยเองก็คุมเกมนะครับไม่ตกใจนะครับออกซ้ายออกขวาแล้วก็มีแข้งเหนียวคอยสกัดเอาไว้หนักๆดูครับพญาผึ้งเบียดเข้าไปโดน
น้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้แคนชัยนะครับพันดักรัตนบุรีนะครับ
ครับอ่ะ นี่ครับอ่ะยินดีด้วยนะครับท่าน